สวัสดีเพื่อนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมครั้งนับใน Star Citizen นะครับแหมตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะถ่ายแต่เห็นมันนิยมนะเลยอ่ะสักหน่อยก็แล้วกันนะครับ โอเค สิ่งที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับ คือนวัตกรรมใหม่ แต่ก็ไม่ใช่ของใหม่ซะทีเดียวว่ามันคือของเก่าที่เพิ่งเอามาให้เล่นก็เลยกลายเป็นนวัตกรรมใหม่ นั่นก็คือ Titan Suit บางคนจะไม่รู้นะว่า Star Citizen เรามี ชุด power suit นะครับ Titan Suit ก็คือ power suit อย่างหนึ่งแหละนะครับ มันมีเป็นคอนเซปต์นานแล้วนะครับ เดิมที Titan Suit ที่เราคุยๆหรือรู้จักกันเนี่ย มันจะเป็นแบบ ติดอาวุธนะครับ เป็นตัวใหญ่หน่อย แต่ว่าด้วยความที่ว่า patch ล่าสุดเนาะเกี่ยวกับ cargo hauling นะครับ การยกของไปมาเนี่ย มันเยอะมากนะครับ แล้วก็มันหนักมาก การยกด้วยมือเลยลำบาก เขาก็เลยทริงเอาไอ้นี่มานะครับ <laughs> โอเค ที่ข้างหน้านี้ก็คือชุดที่เราเรียกว่า Atlas นะครับ ก็คือ Titan Suit Atlas นั่นแหละครับ เป็นเวอร์ชั่น cargo นะครับ ก็คือ worker แหละว่าพูดง่ายเลย เปรียบเสมือนอะไร เปรียบเสมือนรถโฟล์คลิฟต์นะครับ ที่เราใช้ยกของไปมาในโกดังเนาะ มันก็มีแค่นี้แหละ ตัวเล็กๆเล็กเล็กแค่นี้เล็กเล็กแค่นี้เลยแหละ <laughs> มันมี2แขนนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยใช้ได้แขนเดียวนะครับ ก็คือแขนที่เป็น Tractor Beam นะครับ จุดเด่นมันคือ Tractor Beam ที่ ยกของหนักหนักได้ สามารถยกยาไซส์1ได้นะครับ แล้วก็ แขนซ้ายเนี่ยน่าจะเป็นแม่เหล็กนะครับ ซึ่งปัจจุบันยังไม่มี system นะครับ ก็เลยใช้ไม่ได้ โอเค มันก็มีแค่นี้แหละนะครับ ตัวชุดขายที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นวอลบอล35 เหรียญนะครับ store credit ที่ 40 เหรียญ ซึ่งไม่สามารถอัปเกรดได้นะ คือซื้อแล้วซื้อเลยนะครับ ถามว่าจำเป็นไหมนะครับ ซื้อเอาในเกมก็แล้วกันนะครับ แต่นี่ผมกดประมาณเล่นๆไปก่อนนะ มันก็สะดวกดีนะ โอเค ไม่มีอะไรให้ interact นะครับ นอกจากตรงกลางนะครับ ก็คือ get it เป็นจอยสติ๊กแบบเท่ๆ <laughs> ใช่ ทุกคนก็จะบอกว่าหน้าตาคุ้นๆนะครับ ถูกต้องแล้ว มันก็เหมือนไอชุด worker ในหนังเอเลี่ยนครับ แม่งก็เหมือนกันแหละนะครับ แล้วเราก็เดินได้ ไม่เหมาะการเดินทางไกลนะ เพราะว่าเรา sprint วิ่งอ่ะเร็วกว่านะครับ ไอ้นี่ อันนี้คือความเร็วปกติ ถ้ากด shift sprint นะครับ มันก็จะเร็วขึ้นแค่นิดนึงนะครับ แต่ไม่ได้เร็วมาก โอเค ลักษณะการ control จะเหมือน การควบคุมรถที่มันหมุนกับที่ได้เหมือนรถ track เนาะ รถถังอะไรพวกเนี้ยนะครับ มันคล้ายๆกัน มันแค่เป็นเปลี่ยนเป็นเดินนะครับ แล้วก็เนี่ยสามารถกระดึบกระดึบสไลด์ข้างได้นะครับ แค่นั้นแหละ เดินถอยหลังได้ กระโดดไม่ได้นะครับ แต่วิ่งได้ โอเค คลิกซ้ายก็จะยิง Tractor Beam นะครับโดยที่ หน้าปัดเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับ มีแค่ฝั่งขวาอันเดียวคืออันนี้นะครับ ตัว A ผมไม่รู้ย่อมาจากอะไรนะครับ อาจจะย่อมาจาก Atlas หรือว่า ย่อมาจาก Automatic ก็ได้นะครับ แต่ว่าหลักๆเนี่ยไอ้กรอบทางขวาเนี่ยเอาไว้ดูว่า ไอ้ที่เราเล็งมันเนี่ยเห็นไหม มันมีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ แล้วมันจะยกได้ไหมแต่ส่วนใหญ่ไอ้นี่ยกได้เกือบหมดทุกอย่างแหละนะครับ พอเราเล็งไปปุ๊บแล้วกดยิงจึ๊ก โอเค Atlas เวลายกกล่องก็คือคุณยิงไปเนี่ยปุ๊บ มันจะดึงกล่องเข้าหาตัวทันทีโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็พอคุณจะวางคุณก็เล็งแล้วก็กดคลิกซ้ายทีหนึ่ง นี่เสร็จแล้ว ยกก็จะยกมาได้เร็วๆหน่อยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ตอนนี้เคมยานอยู่นะครับ อันนี้เป็นกล่องของภารกิจ โอ้ แล้วก็เวลายกมันก็จะดิ้งไปมานะครับ คุณสามารถ ฆ่าคนได้โดยการใช้กล่องนะครับ เพราะว่า Atlas ยกมาแล้วดีดคือมันดีดแรงมากนะครับ โอเค อันนี้ Tractor Beam หุ่นใช่ไหมถ้าเป็น Tractor Beam คนนะครับมันจะเป็นเดี๋ยวนะ อันนี้นะครับ อันนี้คือ Tractor Beam คนแบบถือสองมือนะครับ ถ้าเป็น multi-tool นะครับ ก็จะเป็นอันเล็กกว่านี้หน่อย ซึ่งถ้าเป็น Tractor Beam คนเนี่ย คุณต้อง จะกดค้างหรือกดทีเดียวก็ได้นะครับ แต่ว่าพูดถึงว่า beam มันไม่หาตัวแล้วก็เวลาคุณหันเนี่ย มันจะหลุดนะครับ แต่ถ้า Atlas มันไม่หลุดนะครับ แล้วคุณก็ scroll เมาส์ใช่ไหมเลื่อนเข้ามาเลื่อนเข้าเลื่อนออก ใช่ครับ คุณเลื่อนไปมาเนี่ยมัน smooth กว่า แต่ว่ามันช้านะครับ ในขณะที่ Atlas ดึง แล้ววางมันจะเร็วกว่านะครับ โอเค แล้ว Atlas มันยกเร็วขนาดไหนนะ เดี๋ยวผมทำให้ดู อันนี้กี่กล่องเนี่ย11กล่องนะ ปึ๊บ เห็นป่ะ เข้ามาแป๊บเดียวแล้วเราก็ เล็งข้างในตรงกริดแล้วก็กดไปเลย ไม่ตรง กดมา เห็นไหม เหมาะการยกมากกว่านะ แต่ว่าการจัดเรียงอ่ะ ไม่ค่อย work เพราะว่า มันดึงมาหาเราอะเนาะ บางทีถ้าเรามีของอะไรวางอยู่เงี้ย มันจะชนเรานะครับ แต่ก็แล้วแต่คนแหละ บางคนอาจจะถนัดก็ได้นะครับ เนี่ยไม่ยอมไป ไม่ต้องห่วงสินค้านะ เพราะรู้สึกว่าตอนนี้เขาทำให้ประตู กับกล่องเนี่ยแข็งแรงมากนะ เพราะว่ามันจะกระแทกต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 กไม่มามากนะครับ แล้ววางเรียงไป เนี่ยเร็ว ค่อนข้างเร็ว ถ้าเป็นกล่องใหญ่จะยิ่งเร็วกว่านี้นะครับ เพราะว่า น้ำหนักเยอะไง ต้องเล็งปุ๊บ แล้วก็แบบ scroll เมาส์ค่อยๆลากมา ซึ่งใช่ครับ มันใช้เวลา เยอะกว่า ใช้ Atlas ยกอะประมาณ 2.5 ถึง 3 เท่านะครับ Atlas ยกก็คือเร็วกว่านะครับ นี่แต่ว่าใช่เราใช้ Tractor Beam มือเนี่ย มันเลือกวางจัดวางแบบละเอียดได้ดีกว่านะครับ เนี่ยเสร็จแล้วแป๊บเดียว ใช้หุ่นยกมันก็จะเร็วนะครับ แล้วเราก็เอาหุ่นไปด้วย จอดไว้อย่างดี
Launch complete. Quantum travel engaged. Quantum travel engaged. Quantum travel complete.
โอเคมาถึงสถานีเรียบร้อยนะครับเอายานลง เอาละมาของลงมาลองใช้หุ่นลง โอ้ย ปึ๊บปึ๊บเราต้องหันตูดเข้าหาลิฟต์นะครับมันจะได้ง่ายหน่อย โอเคเราก็เล็งของนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ มองไปที่ลิฟต์แล้วก็ scroll เมาส์ไป คือ scroll เมาส์เนี่ยมันจะเลือกไอ้นี่ได้ใช่ไหมมันจุดวางของมันขยับได้ไหม เป็นการคล้ายๆเหมือนเลือกระยะนะครับว่าจะประมาณไหน ซึ่ง อันนี้ผมว่ามันได้มันก็ค่อนข้างจะได้นะเพราะว่ากล่องมันเล็กไง มันเลยไม่ชนนะครับแต่ถ้าเป็นกล่องใหญ่มันจะชนตัวตักไปหมดนะครับ ได้อยู่แต่ว่ารหัสก็อาจจะมีบีมหลุดแหละ เอ้ยบีมไม่หลุดแฮะดึงไปขนาดนี้ ของติด โยนไป โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ <laughs> อาจจะดูเร็วเนาะเพราะผมอาจจะใช้มาบ่อยแล้วก็ได้ นี่ส่งของครบ11กล่อง บุยๆแล้วก็จ่ายเงินด้วย โอเคครับก็จบไปกับคลิป รีวิวเจ้า Power Suit Titan Suit Atlas ของเรานะครับใช้สำหรับยกของนะ ซึ่งคนจะมองว่ามันใช้แค่นี้แต่จริง มันคืออุปกรณ์ที่โคตร useful ที่สุดแล้วนะครับ ในการใช้งานจิปาถะนะ แล้วก็ถ้าคน จะได้แบบ combat เนาะก็ต้องรอไปก่อนนะซึ่งไม่รู้ชาติไหนนะเผลอๆต้องรอ242ออกนะเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งอะเนาะ โอเคแต่ก็ให้รู้นะว่า Titan Suit ใน Star Citizen เนี่ยแม่งจะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ รุ่นอื่นๆที่เป็น combat หรือเป็นอะไรต่างก็คงหน้าตาแตกต่างกันไปเนาะแต่รุ่น Walker เป็นอย่างเงี้ยนะครับหน้าตาเหมือนของเอเลี่ยนเลยโอเคงั้นคลิปนี้จบเพียงนี้ครับไว้เจอคลิปไปนะครับ